พามาส่องเบิ่งเห็ดอีกแล้ว เจอแล้วหนึ่งดอกเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าดอกบ่ค่อยงาม ดอกบ่ค่อยงามปานใด เนี่ย มันจะออกอยู่ตรงเก่าเนาะ ตรงเก่า เจอแล้วเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานดอกงามๆ เลย ดอกขาวๆ เห็ดผึ้งหวาน มันเพิ่งออก เจอเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้ะหนึ่งดอก เนี่ย ดอกขาวๆ ดอกขาวๆ งามๆ โอ้ย หนอนเจาะ หนอนเจาะ เห็นอีกแล้วหนึ่งดอก เห็นอีกแล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งเกาลัก อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งเกาลัก อันนี้ก็แซ่บคือกัน อันนี้บ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง บ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง เห็นบ่ บ่รู้ว่ามันคือเห็ดอีหยัง เห็ดผึ้งหวานดอกนี้งามๆ ดอกงามๆ อยู่ตรงเก่าที่เคยมาเก็บ ย่างผ่านมื้อนั้นก็บ่เห็น มันหญ้ามันบังเนาะ หญ้ามันบัง เจออีกแล้วจ้า หนึ่งดอกเห็ดผึ้งหวาน อยู่ตรงเก่า ถ้ามันออกมันจะออกอยู่ตรงเก่าเนาะ ดอกบ่ค่อยงามปานใด มามื้อนั้นก็บ่เห็น โอ้ย อยู่ใกล้ๆ กันนั่นแหละ เนี่ย งามอยู่ งาม เอาไปตาก เจออีกแล้วจ้ะทุกคน ดอกนี้ หนึ่งดอก หนึ่งดอกนี่ดอกงามงามงาม ดอกงามมาก งามบ่ ดอกอย่างงามเลย นี่ ดอกงามๆ ดอกงามๆ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่งดอก อีกดอกหนึ่ง ดอกงามๆ คือกัน เนี่ย ดอกงามๆ เลย เบิ่ง เห็ดผึ้งหวาน ดอกงามงามงาม ดอกงามๆ เลย ดอกขาวๆ เจออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน นี่ ดอกงามๆ เลยเนี่ย เดี๋ยวจะปาดขาให้เบิ่ง มีดบ่ค่อยคม เนี่ย ดอกงามๆ ขางามดี บ่มีหนอน เห็ดผึ้งหวานดอกงามๆ ดอกขาวๆ งามๆ เลย แล้วหนึ่งดอก ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ งามๆ เนี่ย ดอกงามๆ เลย ปิดฮูไว้ จ้า เจออีกแล้วหนึ่งดอก หนึ่งดอก ดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มันบาน เนี่ย ยังงามอยู่ งาม เอาไปตาก เดี๋ยวจะตัดขาให้เบิ่ง เห็ดผึ้งหวานดอกงามๆ ดอกงามๆ ดอกงามๆ เลย เจอเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้าทุกคน ดอกงามๆ ดอกงามๆ ขาเป็นพวงๆ นี่ ดอกงามๆ เอาไปตาก เห็ดผึ้งหวานทุกคน ดอกงามงาม ดอกงามงามเลย ตรงนี้มันเคยออก เคยออก ย่างเบิ่งเผื่อมันได้ นั่นเจอแล้ว โอ้ย ดอกยังงามเลย ดอกยังงามเลย เห็นบ่ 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 ดอกงามๆ เลย ดอกงามๆ เลยจ้า เนี่ย ดอกงามๆ เลย เกือบเฒ่า เกือบเฒ่า อันนี้เป็นเห็ดหยัง แม่นเห็ดขอนสนบ่ล่ะเนี่ย คล้ายๆ เห็ดขอนสน อยู่กับตอไม้ เจอเห็ดไข่ เห็ดไข่ดอกงามๆ เห็ดไข่ เห็ดไข่อันนี้กินแซ่บ กินแซ่บ เนี่ย แบบนี้ กินแซ่บเห็ดไข่นี่ จ้า นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานที่เก็บมาวันนี้ เกือบเฒ่าสามดอก จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งไว้ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า บ๊ายบาย